สวัสดีครับโจฮันครับ
สวัสดีครับ
ว่าที่แชมป์โลกคนต่อไป
ที่เราไม่ได้เจอ
แปลด้วย
Have new อ่ะ new number อ่ะ new New belt.
One championship new belt.
เออเออเออ Next year.
โจฮันโจฮันมีโปรแกรมหรือยังครับเนี่ยคนแปลอยู่ไหนอะ
Have have program fight อ่ะ
อ่า
นี่ต้องต้อง
เอาเอาใหม่เอาใหม่
อ๋อเลยเอาเลยเร็วๆเลยคลิปเร็วๆแบบ
อ๋อ โจโจฮันยังยังไม่มีโปรแกรมครับผมยังไม่รับโปรแกรมเพราะว่าเด็กมันจบมัธมัธยมปลาย
อืม อืม เออ
จะจบมัธยมปลายต้องเตรียมตัว
ครับ
สอบเข้ามหาลัย
ผมเห็นคนผมเห็นโปรโมเตอร์ออนไลน์เขาประกบให้เจอพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์มาไงไม่รู้
ไม่
โปรโมเตอร์ออนไลน์
อันนั้น อันอันอันนั้นผมไม่รู้แต่ว่า มวยผมมันมวยดาวรุ่งประสบการณ์ยังไม่ยังไม่มี
อ่าอายุน้อยเนาะ
อ่าอายุน้อยๆจะไปต่อยกับมวย ซูเปอร์สตาร์แบบนี้
อืม
ผมก็สู้เขาไม่ได้หรอก
อาอายุสิบเจ็ด
สิบหกเพิ่งสิบเจ็ดเดือนที่แล้ว
สิบหก สิบเจ็ดเดือนที่แล้วสดสดๆเลย
สดๆเลย
เออ เห็นบอกว่าใบขับขี่
เพิ่งได้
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 แล้วก็ได้สัญญาไปลุยวันใหญ่
ใช่ครับ
พอดี
ครับผม
เรียกว่ามามาเร็วเกินคาดไหม
ก็ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับแต่ตอนแรกเขา
อืม
เขาจะให้เซ็นสัญญาผมก็ไม่ไม่อยากเซ็นผมกลัว ผมกลัวไอ้ เขาจะประกบให้เจอตัวแข็งเกินแต่เขา
เอายังไม่ได้เซ็นเหรอ
เซ็นแล้วครับ ผมเซ็นแล้ว
เอาเซ็นแล้ว
ทีแรกเขาส่งมาให้ก่อนผมไม่เซ็นผมผมขอคุยเขาก่อนว่าเพราะเด็กเรามันอายุน้อย
อ่า อ่า ครับ
ต่อยมวยสิบเจ็ดครั้งเอง
จริงไหมเนี่ย
ต่อยอาชีพสิบเจ็ดครั้งสมัครเล่นสิบครั้ง
สมัครเล่นนะ อ๋อเป็นยี่สิบเจ็ดครั้ง
ใช่
อ่าอ่า
แล้วทีนี้เขาส่งมาผมก็เลยขอเขาบอกว่าเอ้ยถ้าประกบอะ
มีอะไรฝากถามไหม
ประกบขอเป็น ขอเป็นไอ้คนดูคู่ต่อสู้ด้วยได้ไหมเพราะว่าเรายังอะประสบการณ์น้อยอายุน้อย
อื ม ขอขอกำลังใจอย่างเดียวไม่อยากถามประเด็นอื่น มีนักมวยในดวงใจไหมชอบชอบรถถังปะ
อ่าเวเว you love ไอ้ fighter มวยไทย
ชอบรถถังชอบสไตล์รถถัง
ชอบรถถัง
อ่า
ก็เลย ต่อยเหมือนสไตล์รถถังเลยคือต่อยแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยไหมสไตล์แบบนี้นะพี่หรือว่าพี่ปรับตอนโต
ใช่ ตั้งแต่เด็กเลย มันคือว่าผมเสริมเอาเสริมเสริมเข้าไปอะแต่ละเที่ยวว่า
อืม
เราอะปกติเราเดินเตะเดินต่อย
อืม
บูดูดันอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องเสริมเข้าไปว่าเที่ยวนี้ต่อยกับใครเราต้องต่อยยังไง
อืม อืม
ปกติก็เดินอย่างนี้อยู่แล้วเดินเตะเดินต่อยปกติอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องเน้นให้เขาอีก
อืม อ่า ใช่ต ตอนนี้ยังชกรุ่นไฟเวทได้อยู่ไหม
ได้เที่ยวหลังที่ ที่พลาดโบนัสไปอ่ะ
อ่า
ผมประมาทเองน้ำหนักเกินแค่สองกิโล
อ๋อแล้วไปทำไง
ผม ไม่คุมมันบอกเมื่อไอ้สองกิโลมึงจะทำอะไรมึงก็ทำไปเถอะ
อ๋อเป็นไงล่ะทีนี้
แล้วทีนี้ เด็กมันก็เลยไปลดเองสองโลลดได้นะ
อืม
ลดได้น้ำหนักได้
ครับ
แต่ไปชั่งค่าน้ำเกินอยู่หน่อยนึง
โอ
ก็เลย้กินน้ำเข้าไป
ไม่งั้นโอ้วันนั้นต่อยวันใหญ่ด้วยปะ
อ่าต่อยวันใหญ่
โอ้โบนัส
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดเลยวันนั้นอ่ะ
ต่อยพอเราทำได้ปุ๊บ มาชั่ง ค่าน้ำไม่ได้อีก
อืม
เราก็กินน้ำเขาอีกไปทำ
เรียบร้อยเลย อ่าอ่า
แล้วเวลาเราทำได้มันหมดเวลา
อืม อืมอืมอืมครับตอนนี้รถถังเป็นแชมป์โลกอยู่
อ่ะ ไอดอลเลย
เป็นไงบ้างอนาคตเราคิดว่าเราจะใช้เวลาอีกกี่ปีที่จะไปถึงรถถังได้
ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงรถถัง
ไม่ต้องพูดถึงนะมันมันมันอีกยาวไกล
ไม่ผมพูดถึงไอ้ตัวนี้ก่อนเสกสรรเนี่ย
เสกสรรออกก่อนเมืองนี่เหรอ
ใช่ครับ
เอาเอารถสักเอาเลยเอกเสกสรรก่อนเลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้นะ
อ่าไม่ใช่ตอนนี้
เพราะว่า เขาชอบรถถังกับชอบเสกสรร
หรอ นี่จะล่อไอดอลซะแล้ว
ผมว่าเนี่ยปีหน้า
อืม
ถ้าเสกสรรต่อยกับโจฮันทุกคนลองนึกภาพออกมาดูดิมันจะสนุกขนาดไหน
ครับ อ่า
อ่าและปีหน้าผมว่าน่าจะได้แน่นอน
เขาอยากเจอเสกสรรไหม
ก็ ผมว่าต้องได้เจอเพราะว่าถ้าเกิดอยากได้คู่นรก
อ่า พี่ถามลูกน้องพี่ก่อน
อ่ะฮะ
<laughs> พี่พี่ถามลูกน้องพี่ก่อน
เฮ้ยเสกสรร วันทูไฟเสกสรร
ลูกพี่จะให้ต่อยเสกสรรอย่างเดียวเลยเออเป็นไง
โอเคเซ็กซ่าโอเคเป็นไอดอลไอดอล
โอเคโอเคนะ
ไอดอล
อ่า
ไอดอล ไฟสนุก good
อ่า
เหรอแล้วแล้วรถถังรถถังอะ
แล้วทางโอเค later
อืมถ้าเกิดเราเราได้เจอรถถังอะเป็นไงความรู้สึกจะเป็นไง
later เอ่อโอเคไอดอลก็ไอดอลไฟก็ไฟ
อืม อืมไปก็ไป
เออโอเค later
ไปก็ไป <laughs> เออมันดูดูอะไรก็ได้นะนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวติดตามตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรมก็คงคงจะเดือนมีนานู่นเลยใช่ไหม
ยังครับผมยัง ปลายเดือนมีนาถึงเดือนเมษายน
โอ้อีกหลายเดือนเลยก็แฟนคลับของโจฮันรอก่อนนะครับอ้าวฝากติดตามขอกำลังใจแฟนมวยหน่อยครับ
เอ่อ thank you เอ่อขอบคุณครับ เอฟ ซี Thailand เอ่อ
อืม
thank you เอฟ ซี Malaysia
โจฮันมีแฟนยัง
ยังครับ
มีแฟนเป็นคนไทยป่ะ
สิบคนครับ
ผู้หญิงไทยสวยไหม อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
มีสิบคนครับ
เออไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่มีไม่มีใครครับไม่มีใคร
ไม่มีไม่มีไม่มีลูกพ่อแม่ไม่ให้มีหรือลูกพี่ไม่ให้มี
ยังไม่
อะ
อัน
ฮะ
สำหรับผมเนี่ย
อ่ะ
ลูกศิษย์เนี่ย
อ่ะ
เขาเขาไม่เขาไม่เคยห้ามเลย
เหรอ
เออแต่ว่า
เออ
อ่ะ
โอเค
เด็กเด็กเด็กมันอะเด็กมันเป็นเด็กที่ขยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กให้มันพูดคำนั้นก่อน
โอเคโอเค
เด็กให้เด็กมันเป็นเด็กที่ขยันบางทีเราซ้อมให้มันหนักเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ร่างกายมันดีแล้วเนี่ย
อ่ะ
เราซ้อมให้มันแค่นี้มันบอกเฮ้ยทำไมซ้อมให้มันเท่านี้
เหรอ เหรอ
เราก็ถ้าเกิดมันซ้อมหนักเกินไปร่างกายมันก็กรอบ
อ่าอาจจะให้อะไรพูดอะไรนะเมื่อกี้
ใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่ะ
แต่ว่า
ปิดท้ายด้วยคำนี้
อ่าอะไร
ขอบคุณครับ everyone ของแท้
ของ